ริมฝั่งบางปะกงมีพระหนึ่งองค์
ครับผม เมื่อสักครู่ที่เกริ่นมานะฮะสำหรับรายได้ ส่วนหนึ่งครับที่ว่าคนมาทำบุญที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดสมานรัตนารามนะฮะอยู่ที่ อำเภอบางคล้านะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะนี่ก็จะเป็นรูปแบบของโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะ เป็นโรงพยาบาลเลยนะฮะไม่ใช่โรงพยาบาลสงฆ์ครับเป็นโรงพยาบาล สูง หลายชั้นนะฮะ 7-8 ชั้นนะครับ คือเป็นงบประมาณ500 ล้านนะฮะที่ทางวัดแห่งนี้ก็ จะได้จัดสร้างขึ้นนะครับร่วมกับชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆนะฮะก็ จะได้มีการจัดสร้างขึ้นนะครับนี่ครับรูปแบบของ
จะขอย้อนกล่าวเป็น
วัดนะฮะสวยนะครับ
เรื่อง
รูปแบบของโรงพยาบาลที่ว่าจะจัดสร้างขึ้นนะฮะ นี่ครับสวยมากเลยนะฮะ
วัดสมานเกิดตำบลบางแก้ว มาช้านาน
นะครับก็เป็นวัดที่ว่ามีคนมาทำบุญเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปด้านนู้น นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารนะครับที่ว่า สำหรับ คนที่ว่ามาเที่ยวแล้วก็อาจจะ เหนื่อยแล้วก็หิว นะครับแล้วก็จะมีอาหารขาย มีร้านค้าทั่วไปครับราคาก็ไม่แพงครับ30 บาท40 บาทก็ทานกันได้ปกตินะฮะไม่มีการชาร์จนะฮะ ตอนนี้SunitJoกำลังจะเดินไปที่ พระพรหมสีหน้านะฮะ ด้านนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี มา นี่ครับองค์ใหญ่มากนะฮะด้านนี้นะครับ สำหรับวัดแห่งนี้ก็จะด้านหน้าก็จะทำเป็นมังกรนะครับ นี่ครับอันนี้เขาเพิ่งจะสร้างนะฮะ ก็อันนี้เพิ่งลงสีไปนะครับเป็นสีขาวนะฮะ ด้านบนจะเป็น ครีบนะครับสีเหลืองนะครับก็น่าจะทำเป็นสีทองนะเหมือนกับตัวด้านนู้นนะครับนี่ครับด้านนี้กำลังพ่นสีอยู่นะครับตรงหัวนู้นนะฮะ นะครับตรงหัวกำลังทำอยู่นะฮะ ก็คือ จะทำเหมือนกับเป็นแนวกำแพงกั้นระหว่าง เขตดินกับเขตน้ำทางด้านนู้นนะฮะก็จะเป็นแนวกำแพงนะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับจะเป็นพระพรหมสีหน้านะ ครับก็ องค์ใหญ่มากนะฮะถ้าเทียบกับตัวคนนะครับนู่นนะครับสูงมาก ตอนนี้ก็ สวยงามมากนะฮะ นี่ครับ องค์ใหญ่มากนะฮะ ก็เป็นที่นับถือนะครับสำหรับพระพรหมสำหรับชาวพุทธแล้วก็ชาวฮินดูนะฮะก็ ถือว่านับถือนะครับก็ ส่วนตัวSunitJoก็นับถือเช่นกันครับก็ ถือว่าเวลามาสักการะก็ มีความรู้สึกว่าจิตใจมันดีขึ้นนะฮะก็คือ สิ่งที่เหนือจิตใจอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ พระพรหมนะครับเนี่ยครับ สวยงามมากนะอันนี้นะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็น ที่นี่สร้างเร็วมากนะฮะก็สงสัยจะมีคนมาร่วมทำบุญเยอะมากนะครับก็คือเป็นวัดที่พัฒนาได้เร็วมากครับคือนี่ครับสังเกตดูด้านนู้นก็จะ สร้างอีกแล้วฮะก็โรงพยาบาลก็จะสร้างอีกครับงบ500 ล้านนะอันนี้ก็จะมีอาคารต่างๆก็น่าจะเป็นอาคารที่ว่าแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นโรงฉันโรงอะไรพวกนี้ครับ สำหรับวัดแห่งนี้นะฮะก็ สุดยอดเลยครับ ก็เป็นวัดที่วัดใหญ่แห่งหนึ่งครับที่SunitJoเคยไปมาหลายวัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเดินต่อไปทางด้านนู้นฮะจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ก็เป็นองค์ใหญ่เหมือนกันองค์สูงนะฮะ อันนี้จะออกแนวสไตล์จีนนะฮะ ก็คือด้านนี้จะเป็นแนวสไตล์จีนนะครับเนี่ยครับ เจ้าแม่กวนอิมด้านนี้ครับจะมีเหมือนกับศาลเจ้านะฮะ ก็มีหลากหลายสไตล์ครับให้คนมา ทำบุญนะครับไม่ว่าศาสนาใดก็มาทำบุญได้นะครับก็ ที่วัดแห่งนี้นะครับ เนี่ยครับคล้ายๆวัดจีนนะฮะสวยครับ นี่ฮะสวยครับ สวยครับSunitJoครับ บางคล้าฉะเชิงเทราครับ